สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโนสตาคารถมือ 2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราจะพามาดูรถเข้าใหม่นะครับ บอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอน อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานอะไรเยอะแยะเลยนะครับ คือรีบครับอยากพามาอัปเดตให้ดูว่ามี Swift เข้ามาใหม่แล้วเพราะ Swift เนี่ยมาปุ๊บไปปั๊บเลยนะครับ นี่เลยตัวนี้นะครับจะเป็น Suzuki Swift นะครับ 1.2 GLX นะครับก็คือเป็นตัวท็อปนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะเป็นตัว 2017 นะครับจะยังไม่ใช่ตัวที่หน้า change นะครับเพราะว่าตัวที่ change ไปเนี่ยจะ change ตอนปี 2018 นะครับใครชอบโฉมนี้เนี่ยดูคันนี้ได้เลยเพราะราคาดีมากๆครับราคาอยู่ที่ 309,000 บาทเท่านั้นเองก็คือจะผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 ต้นๆนะครับตลอดอายุสัญญาเลยถ้าใครแบบว่าไม่ได้อยากได้เป็นตัว gen ใหม่ที่เป็นปี 2018 น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนี่นะครับอยู่ 6,000 กว่าเองนะครับ 6,000 ต้นๆนะครับได้รถแบบตัวท็อปไปด้วยเลยนะครับบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนในส่วนของสีนะครับอย่างที่เห็นเลยก็เป็นสีแดงนะครับสวยๆเลยตัวนี้แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับกระจังหน้าก็จะมีเป็นยังเป็นโฉมนี้อยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟอาจจะยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะครับอย่างที่บอกรถเพิ่งมานะครับแต่ว่าก่อนออกเดี๋ยวเราทำการขัดให้ใสกิ้งแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับตัวท็อปก็คือ GLX จะมีไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับในส่วนของด้านข้างมาพาดูกันนิดนึงสภาพคันนี้เป็นยังไงนะครับรถเพิ่งมาก็จริงแต่ว่าสภาพดูแล้วก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะมาพร้อมกับเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับขอบ 16 นะครับนี่ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยมันจะเป็นขอบ 16 นะครับทุกคนก็คือนี่เลย ตรงรุ่นนะครับซูซูกินะครับสวยมากนะฮะตัวนี้แล้วก็มาเดี๋ยวพาดูสภาพกันนิดนึงอันนี้เราก็ยังไม่ได้ทำการเก็บงานอะไรเท่าไหร่นะครับก็คือรีบนะครับพามาดูก็คือตัวนี้จะมาพร้อมกับกุญแจ keyless นะครับก็คือจะมีเหมือน Smart Entry นะครับอันนี้รถปลดล็อกอยู่ถ้าเรากดมันก็จะล็อกติดนึงนี่ล็อกนะครับกดอีกที นี่นะครับปลดล็อกได้เลยนะเดี๋ยวให้ดูกุญแจกันนิดนึงนะครับก็คือตัวนี้จะได้ไป2ดอกนะครับนี่ keyless ที่ยังอยู่ครบ2ดอกนะครับบอกเลยว่าหาได้ยากนะครับนี่2ดอกนี้ก็ใช้งานได้ทุกดอกนะครับโอเคมาเดี๋ยวดูด้านในกันเดี๋ยวเราพามาดูในส่วนของด้านในกันต่อเลยนะครับโอเคมาถึงภายในนะครับก็อย่างแรกสตาร์ทรถกันนะครับก็นี่เลยเหยียบเบรกตัวนี้เป็นปุ่ม push start แล้วนะครับก็คือนี่เลยนะครับนี่ไม่ต้องไขกุญแจนะครับแล้วก็ในส่วนของเลขไมล์นะครับคันนี้ก็จะอยู่เลขไมล์ที่ 64,497 นะครับโอ้โหรถปี 2017 นะครับไมล์ 69,000 เอ้ย 64,000 นะครับก็ไม่ถือว่าเยอะเลยผมว่าอันนี้ค่อนข้างน้อยด้วยนะครับในส่วนของต่อปีใครแบบว่าอยากได้รถแบบไมล์น้อยๆหน่อยเนี่ยคันนี้ได้แน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่เลยออปชันต่างๆก็พวงมาลัยเนี่ยตัวท็อปนะครับจะเป็นหุ้มหนังมาแล้วนะครับทั่วไปของมันแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็น multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับนี่ตรงนี้กดได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของวิทยุ ตัวนี้นะครับจะยังไม่มีในส่วนของบลูทูธนะครับในส่วนของรุ่น gen นี้นะครับแต่ว่าก็สามารถเสียบ USB AUX อะไรต่างๆ หรือถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้จอเพิ่มอะไรไงเนี่ยลองทักคอมเมนต์มาพูดคุยกันก่อนได้นะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวเรามีโปรดีๆให้แน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านล่างนะครับ ตรงนี้ก็นี่เลยนะครับแอร์เป็นแบบออโต้แล้วเย็นเจี๊ยบนะครับนี่รถเพิ่งมาเลยยังไม่ได้ไปทำอะไรมานะครับก็คือแบบสภาพมาดีมากๆ USB ต่างๆอยู่ครบ แล้วก็ตรงนี้นะครับเกียร์จะเป็นเกียร์แบบออโต้นั่นเองนะครับนี่ แถวตรงนะครับ แบบนี้กดง่ายๆ ตัวนี้จะมีในส่วนของ โหมดสปอร์ตด้วยนะครับ นี่ใครแบบว่าอยากได้ซิ่งหน่อยนะครับอีโคคาร์ไว้เร่งแซงเนี่ยตัวนี้ก็มีออปชันนี้มาแล้วเช่นกันสภาพเบาะต่างๆ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ที่แบบว่าอันนี้คือยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่ แต่ว่าก่อนออกเนี่ยเดี๋ยวเรามีการทำการซักทำสปาให้รอบคันได้รถไปเนี่ยสวยๆแน่นอนนะครับสำหรับใครที่นะครับสนใจ Suzuki Swift นะครับก็สามารถโทรมาที่เบอร์โน้ตได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0909976129 หรือจะสามารถแอดไลน์มาที่ช่องทางที่ขึ้นด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจรถคันนี้นะครับก็สามารถแคปแล้วก็ส่งให้ตามช่องทางที่แจ้งได้เลยนะครับ บอกเลยว่ามีโปรโมชั่นดีๆ รออยู่แน่นอนวันนี้แล้วก็พามารีวิวด่วนนะครับรถเพิ่งเข้ามาใครสนใจก็อย่าลืมติดต่อกันมานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ